สวัสดีทุกๆคน ตัวข้านั้นมีนามว่าบาฮามุทเป็นราชาแห่งเวหาเอาแล้วผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมไซก้าเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา พาบาฮามุทนะผมไปถล่มเกาะสักเล็กน้อยนะครับผมก็จะเป็นไงนะครับผมไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านล่างเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยว ยิงพลังพ่นไฟไปก่อนนะครับผมดูดิจะมีตัวอะไรตายไหมครับยังไม่มีนะครับผมก็ยิงพลังไปครับโอ้มีการกระตุกเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ไล่หาไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆครับผม ข้างหน้าผมเจอตัวอะไรบางอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมบินเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง ผมจะเป็น wyvern นะครับผมแล้วก็กัดไปเรียบร้อยครับผม Mid Wyvern Emperor นะครับ ทีเดียวผมเดี๋ยวรอสะบัดปีกไปครับโอ้ ตายหมดครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ในข้างหน้าเหมือนเราจะเห็นมังกรนะครับผม Dragon Emperor นะครับผมเป็น Dark นะครับผม Dragon Emperor Dark นะ Mist Emperor Boss Dragon Emperor Dark Side นะครับผม เป็นด้านมืดนะครับผมก็จัดการง่ายๆครับมิดเป็นงูมิดนะครับผมเรียบร้อยครับ
ตายหมดเลย
ก็เดี๋ยวเราเหมือนข้างหน้าเราจะเจอมังกร Dark Side ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยก็ลองยิงพลังไปครับผมตายครับเอ้า
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เราเจอเพื่อนนะผมบาฮามุทเหมือนกันแต่ว่าก็ สู้เราไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราเก่งกว่า เหมือนข้างหน้าผมจะเจอระดับเทพเลยนะครับมีมังกร Emperor ด้วยนะครับผมก็
ระเบิดแรงเป็นโจรสำหรับทุกคน
เราลอง สะบัดปีกไปก็
ตายหมดเลย
<laughs> ยกจอเลยครับมาครับเฮ้ยข้างหน้านี่มันจระเข้ Dark Side ดิ Drago Emperor Dark Side ครับผมเดี๋ยวเราตีตีตี ตีตีโอ้เรียบร้อยครับ เป็นเพลงแห่งเป็นเพลงชัยชนะเลยนะครับเนี่ย เราไล่ยิงพลังกันต่อเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็นเต่าด้านหน้านะผมก็ลองกัดไปดูเรียบร้อยทีเดียวตายนะครับผมเป็น Mist Turtle นะครับ ข้างหน้าเป็นเต่าเต่าเขาเรียกอะไรอะเต่าเต่าคิงเต่าไททันอะไรก็ไม่รู้ครับผม
แม่มันจะหอมฉุย
เราลองสะบัดปีกดูนะครับ หายครับผมโอ้โหชิวๆครับ รู้สึกจะไม่มีใครสู้เราได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราบินหากันต่อเลยดีกว่า อืมไม่มีใครสู้เราได้เลยเหมือนเราน่าจะเจอ wyvern นะ เราลองกัดกัดไปดูครับเรียบร้อยครับตายครับโอ้โห ชิวๆครับเราวิ่งหากันต่อดีกว่าบินไปดีกว่านะครับผมบินน่าจะเร็วกว่า เราไล่ยิงพลังกันไปด้วยนะครับผมก็อาจจะมีการกระตุกด้วยนะครับผมก็ ขออภัยด้วยนะครับ เราก็ไล่ยิงพลังไปเลยนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กัน เกาะหิมะแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไล่เก็บเกาะหิมะเลยดีกว่า
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
เก็บไปครับผมตัวด้านหน้านี่อยู่ตายหมดนะครับผม ก็รู้สึกว่าเกาะหิมะเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไป เอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็ได้ออกจากโซนหิมะมาแล้วนะครับแล้วก็ไล่เก็บแถวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อันนี้อาการกระตุกนี่เห็นได้อย่างชัดเลยนะครับเว้ยข้างหน้าเราเจอ Dragon Emperor Darkseid แล้วครับผมก็ โอ้ยเดี๋ยวเราเจอตัวหนึ่งเดี๋ยวเราล่อมาก่อนนะครับผมก็ โหเราเจอสี่ตัวเลยนี่ว่าห้าตัวเลยมั้งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไล่เก็บเลยดีกว่ามาก็พื้อปีกไป
Easy.
สะบัดปีกสะบัดปีกเรียบร้อยครับตายหมดตายหมด
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
สี่ห้าตัวก็เอาไม่ลงครับผมตัวนี้โหดจริงครับ เดี๋ยวเราไล่เก็บกันต่อเลยดีกว่าข้างหน้า เราบินไปหาเหยื่อรายต่อไปกันดีกว่านะครับ มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ เฮ้ยเราเจอลิงนะครับผมลิงเป็นวูคองนะผมก็ตายครับผมโอ้โหเราเจอ ลิงเทพนะครับผมจะเป็น วูคองมิดนะครับผมก็ตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดานะครับผม แล้วข้างหน้าเป็นตัวอะไรเนี่ยข้างหน้าเป็น ฟีนิกซ์ครับผมเป็น Phoenix ฟอร์เวิร์นะ ก็เดี๋ยวเราไล่ฆ่าแถบนี้กันหมดเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เหมือนชื่อจะไม่ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเราฆ่าเยอะเกินไปแล้วอันนี้เป็นงูมิดนะผมก็เรียบร้อย ในข้างหน้าเราเจอ เราเจออะไรเนี่ย Dragon Emperor Darkseid แล้วครับโอ้ยเกิดเยอะมากเลยในเติมนี้แต่ก็นั่นแหละครับผมก็ไล่เก็บเกาะเองเรียบร้อยครับผม
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
แล้วผมเราไปหาเหยื่อกันต่อเลยดีกว่านะครับ วันนี้เจอเยอะมากเลยครับเจออีกแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองยิงกำลังใส่มันก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราคือปีก คือโอ้ตัวนี้ตีโคตรแรงครับโอ้โหเลเวลหนึ่งร้อยครับผมโอ้โห แต่ก็ยังชิวๆอยู่นะครับ ทำให้เลือดเราลงมาได้นี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย แล้วเราเจอเพื่อนเรานะครับผมบาฮามุดอีกแล้วนะครับ เหมือนเรามันจะไม่ทำอะไรเราเลยเดี๋ยวเราลอง ยิงเข็มใส่มันดูนะครับผมก็โอ้โห
ตายหมดเลย
ตานี่ตายกจอกันเลยนะครับมันสู้เรานะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปทีนึงก็เรียบร้อยครับผมตายครับโอ้โห ชิวๆครับซ้ำศพไปด้วยครับโอ้โห เรานี่ที่หนึ่งนะครับผมบาฮามุดเรานี่คือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับผมเป็น ราชาแห่งเวหาเลยครับตอนนี้ในข้างหน้าเราเห็นเกาะคาโน่นะครับผมเป็นเกาะสุดท้ายของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่านะครับผม ระหว่างทางก็ไล่เก็บตัวอะไรไป นะครับผมเดี๋ยวเราไปเกาะคาโน่กันดีกว่านะครับอ่าเราก็ถึงเกาะคาโน่แล้วแล้วนะครับผมก็ได้เวลาไล่เก็บเกาะนี้กันแล้วนะครับผมก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรา
ระเบิดแรงเป็นโจรสำหรับทุกคน
นี่ครับผมโอ้ แทงหนามไปก่อนนะครับผมโอ้ตอนนี้ไล่เก็บทีละตัวทีละตัวนะครับโอ้โห ไล่รอบเกาะเลยครับตอนนี้ โอ้แต่แรกมากเลยนะครับเนี่ยทีเล็กด้านหน้าก็ยังไง ทีเล็กด้านหน้านี่ผมก็คือปีกใส่มันดีไหมเนี่ยรอกัดก็พอนะครับผม ตรงนี้น่าจะต้องกระพือปีกเอ
ฮ่า perfect
อนี่ครับโอ้ยกจอครับ <laughs> นี่นะผมความสะใจเดี๋ยวผมไล่เก็บในทะเลด้วยดีกว่า ตอนนี้บนเกาะก็ไม่เว้นครับในทะเลก็ไม่เว้นเหมือนกันนะครับผมก็ใครอยู่รอบๆนี่ตายหมดนะครับ โอ้โห สุดจริงๆบาฮามุดเรา ตอนนี้ผมก็พยายามไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทำเก็บความสะอาดเกาะนะครับผมทำให้เกาะมันดูสะอาดนะครับ แล้วก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ครับเก็บไปอะไรเก็บไปโอ้โหชิวๆครับรู้สึกสะใจมากเลยครับทำอย่างนี้ อ่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะครับก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันอีกที อืมเหมือนเกาะจะหมดแล้วนะครับผมก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับก็เอ้ยยังมีอีกครับยังมีนกอยู่นะครับผมมีนกเหลือรอดแทงไปครับเรียบร้อยครับโอ้โห ดูเรียบยังมีอยู่หรือเปล่านี่ครับโอ้โหยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เอ้ยยังมีอยู่นะครับโอ้โหไม่หมดสักทีคาโน่ด้วยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็น่าจะจบแล้วนะครับผม โอเคนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบบาฮามุทตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ